นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีกหนึ่งเครื่องมือเนาะที่ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างชอบมาเลย เพราะว่ามันสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำงานที่ ค่อนข้างใช้เวลาเนาะสามารถย่นระยะเวลาให้กลายเป็นงานที่ใช้เวลาได้น้อยๆ หรือว่าไม่กี่วินาทีเนี่ยก็สามารถเสร็จได้เลยนั่นเองโอเค เราก็จะมาดูตัวอย่างก่อนเลยเนาะว่าเครื่องมืออะไรที่สามารถทำแบบนี้ได้นั่นเองเนาะก็มาดูก่อนเลยนะครับว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะมันจะเป็นแท็บที่มีชื่อว่า randomize transform นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำนะครับ ก็เป็นการอธิบายก่อนเนาะเพื่อความเข้าใจในระดับหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าเจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับ มันอยู่ใน Blender เนาะแน่นอนเลยมันอยู่ใน Blender แล้วมันก็ช่วยทำให้เวลาที่วัตถุมันซ้อนกันนะครับ มีการเฉียงไปทางซ้ายทางขวาทำให้วัตถุของเราไม่แข็งทื่อกันนั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็น asset ในการใส่เข้าไปในโปรแกรมอื่นได้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันละ โอเค ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เรา รู้เกี่ยวกับข้อมูลของมันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูวิธีการทำของมันเลยดีกว่าเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนั่นเอง โอเค ย้อนกลับมาที่ทางขวามือของผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนั่นเอง ก็จะทำให้มันมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกับเจ้าทางซ้ายมือของผมเนาะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็จะจัดการกดเจ้าวัตถุที่เราเลือกไว้เนาะ ก็จะเป็นแผ่นอิฐแบบนี้เลย แล้วกดไปที่ add modifier เนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า generate ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขียนชื่อว่า array นั่นเอง array ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปเลยเนาะ แบบ เข้าไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก factor นะครับ เราก็กดให้เป็น0เนาะ เพราะว่าผมจะให้มันซ้อนลงไปด้านบนเนาะ ชี้ไปทางแกน z นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแกน x เนี่ยต้องปรับเป็น0เนาะ โอเค แกน z เนาะ ก็ปรับเป็น 1 แบบนี้เลย ก็คือให้มันมีระยะห่าง 1บล็อกเนาะ เขาตัวนี้นะครับผมก็จะปรับให้ตัวนี้เนี่ยเป็น 15 แผ่นเนาะ 15 แผ่นตัวนี้นะครับก็ไม่จำเป็นเนาะว่าจะต้องเป็น 15 เป็นเลขเท่าไหร่ก็ได้ จะเป็น 10 หรือว่าจะเป็น 20 ก็ได้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนั่นเอง โอเค หลังจากที่เราได้ จัดการใส่พวก array ไว้แล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงครึ่งทางแล้ว แน่นอนว่าใกล้เสร็จแล้วนั่นเอง โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็กดไปที่ apply ต่อได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เสร็จดีพร้อมเนาะ เราก็กดไปที่ apply ทีนี้เนี่ยเราทำไงต่อ เราก็ กลับไปที่ edit mode เนาะ ด้วยความที่ว่าตรงนี้นะครับ 15 แผ่นตรงนี้เนี่ยมันยังถูกใส่ไว้ใน layer เดียวเนาะ การที่เราจะทำให้มันแบบเฉียงซ้ายเฉียงขวาแบบนี้ได้เนี่ย เราจะต้องแยกมันออกก่อนนั่นเอง โอเค เราจะกดไปที่ตัว A นะครับ เพื่อจัดการเลือกมันทั้งหมดเนาะ กดไปแบบนี้ดูก่อนว่ามันเลือกทั้งหมดหรือเปล่าเนาะ จากนั้นเราก็กดไปที่ตัว P by loose part ตรงนี้เนาะ เพื่อเป็นการแยกให้มันเป็น layer ใคร layer มันเนาะ ก็สามารถดูได้จากตัวนี้เลยที่เป็น Object Mode ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เนี่ยมันแยกออกมาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะครับ นั่นก็คือการ drag คลุมอีกรอบเนาะ จะไม่ใช่การจอยเนาะ แต่จะเป็นการเข้าไปที่ Object นั่นเอง ในระหว่างนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งไปกดอะไรมันเนาะทำตามผมเนาะ เป็น transform เราจะเลือกไปที่ transform นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเป็น randomize transform ตรงนี้เลย เรากดเข้าไป1ที โอเค ตรงนี้เนี่ย ต้องยอมรับก่อนว่าตอนที่เรากดเข้ามานะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันมีการแตกออกมาเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเซตที่เขาตั้งเอาไว้นะครับเป็น0เนาะเป็น0ทั้งหมดเลยยกเว้นด้านล่างตัวที่จะเป็น 1 เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำตัวนี้เป็นตัวอย่างเนาะและลืมเซตให้มันกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนั่นเองโอเค สมมติว่าตอนนี้นะครับเราได้แบบ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนาะเป็น randomize transform มาใหม่ๆเลย ตรงนี้เนี่ยเราก็แค่กดไปที่ rotation แกน Z เนาะ ให้มันเฉียงออก แบบนี้สลับไปซ้ายขวาซิกแซกไปมาแบบนี้เนาะโอเค ทีนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยละสำหรับการทำให้วัตถุนะครับ มีการแตกกระจายออกไป ทางซ้ายทางขวาบ้างด้วยเครื่องมือที่มีชื่อว่า randomize transform นั่นเองเนาะแล้วก็แน่นอนว่าจากที่งานยากๆนะครับ ที่อาจจะต้องใช้เวลาเนาะในการจัดหมุนอะไรด้วยตัวเองเนี่ยแน่นอนว่ามันจะช่วยได้ค่อนข้างมากเลยสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ลองไปใช้ดูเนาะแล้วก็แน่นอนเลยว่าก่อนจากไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะ ระบบจะได้ดันช่องของผมเนี่ยให้เป็นที่รู้จักและแน่นอนว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปนั่นเอง แล้วก็ก่อนจากไปเหมือนเดิมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ใช้โปรแกรม Blender อย่างมีความสุขนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ